สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาพาคุณผู้ชม มาเบิง บรรยากาศค่ะ คุณผู้ชม ก่อนที่จะลงรัฐบาลไทย ค่ะ รัฐบาลไทยของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ต่อด้วยรัฐบาลไทยของ อ่า อาจารย์ตรงเตงชุดที่สองเนาะค่ะ คุณผู้ชมชุดตารางค่ะ แล้วก็ต่อด้วยรัฐบาลไทยของพ่อ อา อาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนอาจารย์ท่านอื่นๆ รัฐบาลไทยจินตนาตะไล่ๆลงเด้อค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้มาเก็บบรรยากาศก่อนค่ะ บรรยากาศตรงที่ทุ่งนาเขียวขจีค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยบรรยากาศตอนนี้ร่มดีมากค่ะ กับนาปังค่ะ คุณผู้ชม นาปังเขาเจ้า กำลังเขากำลังเหลืองเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เขากำลังเหลืองอยู่แถวเขื่อนค่ะ เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ตั้งใจขี่รถมาเก็บบรรยากาศค่ะ คุณผู้ชม บรรยากาศลมเย็นเย็นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าอยู่ อ่า อยู่นี่ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะ แต่ฝนตกที่อื่นค่ะ บรรยากาศก็ครึมๆค่ะ คุณผู้ชม รอบทิศครึ้มมากค่ะ บรรยากาศครึมๆ ตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงเย็นเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า จินตนาก็จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งรัฐบาลไทยของพ่อเสริฐเนาะค่ะ อ่า ซึ่งงวดที่แล้ววันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาบ่ได้สรุปโค้งสุดท้ายของพ่อเสริฐให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ เพิ่นก็ให้เก้าเก้าแปดแปดตัวเพิ่นเน้นเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่ทีนี้ อ่า มีปัญหานิดหน่อยเรื่องโทรศัพท์เครื่องเดียวกับคุณผู้ชมเวลาเร่งด่วนเนาะ จากอีหยังเป็นหยังค่ะ คุณผู้ชมเลยบ่ได้ลงแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายให้ค่ะ แต่จินตนาก็เอาหลักฐานของพ่อซึ่งตัวเลขที่ให้มาเน้นๆแบบนั้นนะคะ คุณผู้ชม ไม่คุณผู้ชมเบิงเพื่อจะได้ตามต่อของวันที่ เอ่อ สองเนาะค่ะ วันที่สองพฤษภาค่ะ คุณผู้ชม ที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่าวันที่หนึ่ง พฤษภาคมเป็นวันแรงงานจัง เอ่อ แรงงานเนาะค่ะ วันแรงงาน วันแรงงาน เอ่อ คือหยุดงานเนาะค่ะ คุณผู้ชม เป็นวันหยุดค่ะ จินตนาก็เลย เอ่อ <coughs> ได้นำแนวทางของพ่อเสริฐ เป็นวันที่สองพฤษภาคมค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะ ได้เบิ่งกันค่ะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศไปนำค่ะ คุณผู้ชม นานๆที่จะได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ได้เบิ่งบรรยากาศค่ะ ลมเย็นเย็นค่ะ คุณผู้ชมมองเห็นภูเขาค่ะ ภูเขาเรียกว่าภูเขา ภูเขากั้นระหว่าง เอ่ ภูเก้าหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม ก็บ่แม่นภูเก้า เป็นภูที่ข้ามไปขอนแก่นได้ค่ะคุณผู้ชม ทางไปขอนแก่นเนาะ บรรยากาศงามงามค่ะคุณผู้ชม เย็นสบายดีค่ะ นานๆได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า แนวทางของพ่อเสริฐค่ะคุณผู้ชม <coughs> เป็นแนวทางจากการคำนวณคือเก่าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คำนวณให้คุณผู้ชมสูตรเดิมเหมือนเดิมค่ะ อ่า ถึงแม้ว่างวดใดบ่เข้า พ่อเสริฐก็ยังเฮ็ดสูตรเดิม มันก็เข้าอยู่เหมือนเดิมคงที่ค่ะ ก็คือสูตรของเพิ่นมีหน่วยหลักหน่วยให้ค่ะคุณผู้ชม มีหลักหน่วยให้ แล้วก็มีนอกจากหลักหน่วยก็ยังมี อ่า ตัววินให้อีกค่ะ แล้วก็ตัวเด่นเนาะค่ะ ตัวเด่นตัวรูดให้อีกต่างหากค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่นฮานอยของเพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็มีตัวเด่นตัวรูด แล้วก็มี อ่า ตัวเด่นแต่ละหน่วยให้อีกค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเสริฐจะเป็นเอกลักษณ์แบบนั้นทุกๆ ทุกๆแนวทางค่ะ บ่เป็นจะว่าจะเป็นออมสินหรือว่า อ่า แนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะค่ะ จะเป็นเหมือนกันค่ะ ลาวสตาร์ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นสูตรเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก็คือให้มาเต็มสูตรบ่กักเนาะค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขเข้าทุกวันค่ะ แต่ที่นี่รัฐบาลไทยงวดนี้พ่อเสริฐให้ตัวใดจังคอยไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะคุณผู้ชม เก็บบรรยากาศซะก่อน บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบายตาดีค่ะ บรรยากาศสวยมาก สวยงามตาไหมคะคุณผู้ชม สบายตาเมื่อเราได้มาดูตรงไหนที่มันร่มรื่นนะคะ มันเพลินๆดีค่ะ มีฝูงวัวด้วยค่ะคุณผู้ชม กระบือค่ะ ที่ปลิวๆอย่างคือผาเพิ่น อ่า เพิ่นกันอันนั้นนะคะ กัน อ่า นกมากินข้าวเนาะค่ะเนาะ นกมันจะมาจิกกินรวงข้าวค่ะคุณผู้ชม รวงข้าวเพิ่นนะคะ รวงข้าวนาปังค่ะ กำลังเหลืองค่ะคุณผู้ชม ไม่ถึงเดือนหรอกมั้งนี่เพิ่นก็ได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ข้าวแก่แล้วค่ะ แต่เพิ่นก็มีน้ำร่องนะคะคุณผู้ชม เพิ่นมีร่องน้ำหล่อเลี้ยงด้าน ด้านข้างไปเรื่อยๆค่ะ ข้างไปเรื่อยๆเลย เจ้าของนาเพิ่นกำลังไล่นกค่ะ นั่งเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้แล้วไปทะไล่นก อ่า เพิ่นก็ปักธงไอ้นี่ผ้าปลิวไว้กันนกมากินข้าวอะค่ะ ด้วยความเชื่อหรือว่าเป็นยุทธวิธี เอ่อ การไล่นกเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็บินผ่านอยู่ค่ะ พอมันเห็นปลิวๆมันก็คงคิดว่า นกตัวใหญ่กว่าเขาประมาณนี้บ่คะเนาะ <laughs> นกตัวใหญ่กว่าประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเขาก็เลยบ่กล้าเข้ามากินข้าวค่ะ ไม่กล้ามากินข้าวของชาวนาค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม อาชีพชาวนาเนาะ บัดจะมีผลผลิตสำเร็จก็คือน่าชื่นชม มีความภูมิใจ ได้กินข้าวงามๆ ข้าวที่มีน้ำหนักดีค่ะ คุณผู้ชม ข้าวสมบูรณ์ค่ะ เนาะ ทำเอง แต่กว่าเพิ่นจะได้มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ลำ ลำบากหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะ ชาวนา ค่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางดีกว่านะคะ คุณผู้ชมเนาะ แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รัฐบาลไทยของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม อ่ะ จินตนาลืมเขียนชื่อพ่อลง เอาเป็นว่าของพ่อเสริฐแล้วกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมันบ่มีพื้นที่ค่ะ เดี๋ยวตอนแล้วคลิปจังค่อยเขียนอีกทีหนึ่งตอน อ่า ช่วงสุดท้ายเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ เด่นแปดรองเจ็ดกันศูนย์ค่ะ วันที่สองพฤษภาคม เด่นแปดรองเจ็ดกันศูนย์ค่ะ รูดที่แปดกับเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม รูดที่แปดกับเจ็ด <coughs> หลักหน่วยค่ะ เจ็ดหกสามหนึ่งค่ะ หลักหน่วยมีเจ็ดหกสามหนึ่ง แล้วก็ตัววิ่งค่ะ มีสองแปดศูนย์ค่ะ วิ่งวนกันกับหก เอ้ย เจ็ดหกสามหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ อ่า สองตัวบน สองตัวล่างก็มีค่ะ คุณผู้ชม อันนี้วิ่งกันเองนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็สองตัวบนค่ะ สองตัวบน ห้าสี่ สามหนึ่ง สองหนึ่ง ห้าสอง แปดห้า ศูนย์ห้า แปดหนึ่ง สองเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สี่สามค่ะ ขีดเส้นใต้หันคือตัวเน้นค่ะ ที่พ่อเสริฐเพิ่นเน้นให้ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็สองตัวล่างค่ะ มีศูนย์แปด แปดแปด แปดเจ็ด หกหก ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ศูนย์หกค่ะ อันนี้คือสองตัวล่างค่ะคุณผู้ชม ไปกลับน้ำในเด้อค่ะคุณผู้ชมทั้งบนและล่างค่ะ ไปกลับด้วยค่ะ กันพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชม ถึงเพิ่นจะให้เลขหลักมากก็จริง อันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะคุณผู้ชมกับกันเพื่อไว้นำค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะสามตัวมีสี่เก้าห้าไอ้สี่เก้าสาม หกสามสาม เก้าห้าสี่ สองสามหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม แปดสองหนึ่ง แปดสี่เจ็ด แล้วก็แปดศูนย์แปดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีชุดพิเศษด้วยนะคะงวดนี้ค่ะ มีชุดพิเศษก็คืออ่าชุดรวมไปได้ทั้งบนและล่างค่ะคุณผู้ชม มี ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดแปด สี่แปด แปดหนึ่ง สามหนึ่ง สองหนึ่ง ห้าสี่ ศูนย์ห้า สี่สาม และเจ็ดสามค่ะคุณผู้ชม งวดนี้มีแปลกๆบ่ค่ะ อ่าไม่ไปจับรวมบนล่างค่ะ คือมันไปได้ทั้งบนและล่าง อันนี้เพิ่นแยกมาให้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอ่าเป็นตัวแยกชุดแยกค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาเนาะค่ะเพิ่นให้วิ่งเก้าค่ะคุณผู้ชม ก็เข้าเก้าศูนย์ค่ะ เก้าศูนย์ เก้าแปดนะคะคุณผู้ชมเนาะ ก็งวดนี้ตามเบิงค่ะคุณผู้ชม เพื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะจินตนาก็เฮ็ดเพื่อไว้อยู่ค่ะคุณผู้ชม เพื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายค่ะ ว่าเพิ่นจะเด่นจะหลุดอย่างอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมจะเปลี่ยนแปลงไหมก็รอติดตามต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะก็ติดตามช่องจินตนาต่อไปค่ะเบิงอ่าต่อไปว่าเพิ่นจะลงให้ผู้ผู้ชมเบิงอีกบ่โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นมีโค้งสุดท้ายทุกงวดค่ะงวดที่แล้วจินตนาลงให้บ่ทันค่ะคุณผู้ชมเพราะการโหลดมันผิดพลาดเนาะค่ะเนาะมันยาวเกินมันผิดพลาดค่ะก็เลยงวดนี้จะพยายามรีบลงค่ะคุณผู้ชมแล้วกาจินตนากะอ่าไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะพูดได้ไหมเพราะว่าต้องถอนฟันค่ะคุณผู้ชมใช้เวลานานด้วยเพราะเกล็ดเลือดไม่ปกติค่ะคุณผู้ชมก็ต้องไม่รู้จะสงสัยเป็นมืออื่นคงจะงดไว้ก่อนการลงคลิปนะคะคุณผู้ชมเนาะการพูดมันจะไม่ชัดเจนเอาที่มันชัดเจนดีกว่าค่ะตอนนี้ก็เว้าได้เอ่อเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากกินยาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆด้วยค่ะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะไปกับแนวทางรัฐบาลไทยค่ะของพ่อเสริฐเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะของพ่อเสริฐค่ะที่ให้มาทุกวันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนารีบลืมเขียนนะคะซื้อเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะได้เห็นแนวทางไว้เอาไว้เพื่อดูเป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่เสียสละเวลาเขามาชมมาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้มันหมานเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ